นั่นไงใช่เลย
อะไรครับท่านผู้ชมครับแหมนะฮะของดีของเรานะฮะนั่นไงใช่เลยบอกว่าสิ่งของดีๆนะครับเรื่องราวดีๆแล้วก็ธุรกิจดีๆที่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ยังอยู่กับบริษัท เอ็กต้าแมทเทคนะครับกับคุณยานะครับสวัสดีครั้งนะครับคุณยาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยาครับนะฮะในสัปดาห์ก่อนนะฮะที่เราคุยเรื่องของอ่าเครื่องมือช่าง
ค่ะ
นะฮะมีอะไรบ้างครับนะฮะจะได้ผู้ชมจะได้ชมกันครับ
เครื่องมือช่างก็ อย่างน้อยก็มีตามภาพเลยค่ะ
อ่าตามภาพนี้
เป็นพวก
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างเลยที่ใช้ในศูนย์บริการได้ด้วย
อืม
แล้วก็ใช้ในอู่ซ่อมรถทั้งเล็กและใหญ่ได้ด้วย
อ่า
และศูนย์ประกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีพวก
อืม
ซ่อมช่วงล่างบ้างล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งห้องอบพ่นสีเครื่องตั้งศูนย์อย่างที่แจ้งไป
อ่าซ่อมช่วงล่างครับ นะ ครับ อ่า ครับ
ลิฟต์ยกรถ เครื่องถอดเครื่องถ่วงเครื่องเชื่อมกระตุกนะคะ
อ่านี่ ครับ
ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้มีหลากหลาย อย่างที่เราเคยติดตั้งมาบ้างแล้ว ก็จะมีโปรไฟล์อ่าตามนี้นะคะ
เออมีเยอะแยะเลย
ตามศูนย์บริการหลายๆศูนย์ ค่อนข้างเยอะทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็ถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีไม่ไกลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ไกลค่ะ
คือตามเว็บไซต์ที่ท่านผู้ชมได้ชมหน้าจอทีวีของเรานะฮะแล้วก็จะมีหมายเลขเบอร์โทรที่ติดต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะในสัปดาห์ที่แล้วเราคุยเรื่องเครื่องมือช่างไป
ค่ะ
แต่ว่าผมทราบว่ามีของดีกันฮะที่ผลิตภัณฑ์ดีๆของ
ก็
Extra Matech นะครับที่สร้างขึ้นมานะฮะครับมีนี่เลยฮะครับอันนี้ใช่ไหมครับอยากให้คุณยาพูดถึงเรื่องราวของถือว่าเป็นน้ำมันใช่ไหมฮะน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ก็ในเมื่อ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำมันเครื่องก็คือไหนๆก็เข้าศูนย์บริการแล้วเข้าอู่แล้ว
อืมครับ อืมอืม
ทั้งรถกับน้ำมันเครื่องมันต้องเป็นของคู่กันนะคะ
ฮะ อ่า ครับ
มันก็สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ของเหลวได้ มีทั้งน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะคะแล้วก็มีสำหรับไฮดรอลิกเกียร์
อืม อ๋อมีทั้งสองอย่างเลย อ่าอย่างนี้ครับนี่ฮะ
ก็มีครบนะคะ
ครับ
อ่ะค่ะ ก็จะมีตามนี้แล้วก็จะมีพนักงานขายให้ข้อมูลต่างๆในตัวสรรพคุณของสินค้าแต่ละรายการนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับในด้านของคุณภาพน้ำมันเป็นไงบ้างครับนะฮะ
ก็ได้มาตรฐานของกรมการธุรกิจพลังงานรับรองนะคะแต่ละตัวแต่ละ
อืมครับ
เอ พีไอ
อ่า
แต่ละเกรดของสินค้า
ครับ
นะคะ ก็จะต่ออายุปีต่อปีค่ะ
อืมก็คือไม่ว่าจะว่ารถเก๋งนะรถบรรทุกก็ได้
รถเก๋ง รถบรรทุกก็ได้ค่ะเครื่องยนต์ใช่
อ๋อมีทุกอย่างเลย นะครับ
ดีเซลเบนซินมีครบเลยค่ะ
อืมนี่แหละฮะ
นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งของดีเซล
ครับ
นะคะ ค่ะ
คือไม่ใช่เฉพาะประสบการณ์ในด้านของเครื่องมือช่างแล้วนะฮะในด้านน้ำมันเครื่องนะฮะทาง Meta Atech ก็จะมีด้วย
ค่ะก็ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ในภายใต้แบรนด์ของ
นะครับ อืม
Extra Lube Oil นะคะ
อืมทาลูปออยนะครับ
ค่ะ Mactec ก็จะเป็นเครื่องมือช่าง
อ๋อ
ค่ะ แต่อยู่ในเครือเดียวกัน
อย่างนี้อย่างนี้สอบถามถือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นทำเป็นอาชีพส่วนตัวก็ได้แนะนำก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนได้ไหมครับน้ำมันนี้
มีค่ะมี
รับตัวแทนไหมครับ
ค่ะ ก็เป็น
ติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ติดต่อสามารถติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ
อืม อืมที่เดียวกันเลยนะฮะ
ที่เดียวกันเลยสามารถสอบถามได้เหมือนกันค่ะหรือ
นะครับ
walk in เข้ามาที่บริษัทก็ได้ จังหวัดนนทบุรีนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
คือที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคืออยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้สร้างอาชีพนะฮะเสริมรายได้ได้ดีกลับมาตรงนี้ผมถามนิดนึงการบริหารจัดการที่คุณยานะครับนะฮะทำให้
ค่ะ
Extra Matech นะครับก็คืออ่าส่วนที่นี่นะฮะก็คือเติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยฮะทำได้ยังไงครับนะฮะครับ
ก็เน้นจริงใจกับผู้บริโภคนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ประนีประนอมกับพนักงาน
อืม
ก็พยายามนำเข้า คัดสรรแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาเพื่อไม่ให้แบรนด์เราเสีย
ครับ ครับ
นะคะ
ได้ข่าวว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็เป็นการสินค้านำเข้า
ใช่ค่ะ สินค้านำเข้าทั้งหมดค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เครื่องมือ
ครับ อืมทีนี้การนำเข้ามาเนี่ยคุณภาพที่อ่าอย่างว่ามีการรับรองให้กับอ่าลูกค้าด้วยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าไปติดตั้งแล้ว
ติดตั้งแล้วก็มีบริการหลังการขาย
อืม
มีรับประกันสินค้าค่ะและสินค้าทุกตัวที่นำเข้าก็จะมีการรับรองของทางเมืองนอกก็คือ
อืม ครับ
ซี อี นะคะอ่า
อืมครับนะฮะ
บางตัวก็จะมี ไอ เอส โอ บางตัวก็จะมี ซี อี ของเมืองนอกที่นำเข้ามา
อ๋อ ทุกตัวส่วนใหญ่มีการรับรองตลอด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมที่ท่านเห็นนะฮะโดยประจำนะฮะกับรายการนั่นไงใช่เลย ผมนำเสนอทุกๆสัปดาห์จะบอกว่าของดีมีคุณภาพ แต่ว่าต้องลองใช้และลงมือทำนะฮะเป็นการสร้างรายได้ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมุตินะฮะวันนี้นะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงน้ำมันเครื่องนะแต่ย้อนกลับไปเรื่องของการประกอบอาชีพนะฮะขอเสริมนิดนึงนะฮะการประกอบอาชีพที่เกิดขึ้นในเรื่องของเครื่องมือช่างต่างๆนะครับอีกนิดนะเสริมสักหน่อยนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ประกอบอาชีพก็สามารถมาหาเราปรึกษา
อืม อืม ครับ
ทางเราก็จะแนะนำทุนเล็กทุนมากทุนน้อยก็สามารถประกอบอาชีพเป็นธุรกิจของตัวเองได้
อืม
กลับบ้านไปก็เปิดอู่เปิดศูนย์ก็ใช้ของเราได้ครบทั้งหมดอะค่ะ
อืม ครับ
ทั้งน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้มีรถก็ขึ้นหอยซ่อมบำรุงรักษาช่วงล่างได้
อืม อ่าใช่ อืม ครับ
ทำสีเกี่ยวอะไรก็มีห้องอบพ่นสีสามารถเข้าไป
ครับ
เซอร์วิสให้ลูกค้าได้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าก็ไม่ได้ยากที่คิดเลยฮะ
ก็ไม่ยากค่ะ
คืออาจจะมีความรู้เบื้องต้นเรื่องของช่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือถ้าไม่มีเองเนี่ยทางบริษัทมีการแนะนำไหมครับ
ก็มีการแนะนำบ้างแต่ส่วนมากลูกค้าต้องรู้หลักเกี่ยวกับเครื่องยนต์ด้วยนะคะ
อืม อืม คือแต่คุณก็ต้องมีพื้นฐานบ้างบางส่วน
ต้องมีพื้นฐานด้วยใช่ค่ะ
แต่แต่ว่าเราก็จะเป็นคอยเป็นพี่เลี้ยงให้
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการอายุการใช้งานต่างๆนะฮะเราเป็นไงบ้างฮะของการที่
อายุการใช้งานเหรอคะก็ตามคุณภาพที่เรานำเข้า
ครับ อืม
หลักๆก็ไม่น้อยกว่า สาม ปี
โอ้โหคุ้มค่าแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับราคาแพงไหมครับสมมุติว่าเอ๊ะวันนี้
ราคาไม่แพงค่ะ
ครับราคาไม่แพงแต่ว่ายังไงก็ตามนะท่านสามารถที่ติดตามรับชมแล้วก็สามารถนะสอบถามตามหมายเลขเบอร์โทรที่ปรากฏที่หน้าจอทีวีนะครับคุณยามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่ได้ติดตามมาฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะนะกับ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ของพวกเราครับนะครับ
ก็ขอขอบคุณกับลูกค้าทุกคนที่เคยใช้บริการ
อืม
หรือซื้อสินค้าของบริษัทเรานะคะ
ครับ
เรื่องการบริการหลังการขายหรือการนำเข้าสินค้าเราก็พยายามจะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามา หรือลูกค้าสนใจ
อืม
ที่จะเปิดอู่เปิดศูนย์บริการต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางของเว็บไซต์ของเราได้นะคะ เราก็จะนำสินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ อืม
และจะดูแลบริการหลังการขายนะคะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณยาด้วยนะฮะเศรษฐีผู้ใจบุญนะฮะนะฮะนักธุรกิจผู้ใจดีนะฮะรายการนั่นไงใช่เลยก็คงจะต้องฝากท่านผู้ชมด้วยฮะติดตามรับชมต่างๆช่องทางอีกครั้งนึงฮะติดตามได้ยังไงฮะเว็บไซต์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กต้าแม็กเทค
อืม
ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ครับ
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้าห้าศูนย์แปดศูนย์
อืม
สี่แปดแปด ค่ะ
ตามหมายเลขเบอร์โทรที่ปรากฏที่หน้าจอทีวี
ค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณยามากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับผมฝากไว้ก็แล้วกันสิ่งดีๆนะฮะกับเรื่องราวของรายการนั่นไงใช่เลยนะฮะจะมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เช่นเช่นเดียวครับสัปดาห์นี้ผมก็มีสิ่งดีมาฝากท่านผู้ชมนะฮะเราไปพบกับช่วงต่อไปกับรายการนั่นไงใช่เลยครับ
นั่นไงใช่เลย